สวัสดีทุกคน กินข้าว ฝากไว้ก่อน กินข้าว เหมือนเดิม กินข้าว เมนูเดิม เพิ่มเติมคือกินอีกแล้ว อร่อย อร่อย อร่อยมาก ข้าวเช้าบวกข้าวเที่ยงบวกข้าวเย็น กว่าจะได้กินไง <laughs> แม่ แม่ครัวรู้ใจ ไม่เผ็ดจริงๆทุกคน ถ้าเผ็ดก็คือเผ็ดเยอะกว่านี้ เราอะ ไม่รู้จะกินเมนูอะไร คนเข้าใจไหม เราเป็นคนเหมือนกินง่ายแต่กินยากนะ มีอะไรก็กินไปก่อน ใช่ไหม มีอะไรก็กินไปก่อน ก็ใช่ แต่ถ้ากินแล้วก็อยากให้กินแบบอร่อยอร่อย อ้าว โห เขาผัดได้อร่อยมากทุกคน มีกุ้งได้กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว กุ้งได้หกตัวนับตัวกุ้งละ อร่อย กุ้งผัดพริกเกลือ ไม่ต้องเคี้ยวไม่ต้องคายหรอกหางกุ้งกินไปเลย อืมอร่อยมาก บ๊ายบาย